ด้านมืดของทักษิณ ชินวัตร มหากาพย์นายกที่แบ่งชาติออกเป็นสอง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยร่วมสมัย เป็นทั้งฮีโร่ในใจของคนครึ่งประเทศ และเป็นปีศาจในสายตาของคนอีกครึ่งหนึ่ง ชื่อของเขาไม่ว่าคุณจะรักหรือจะเกลียด คุณก็ไม่มีทางเพิกเฉยต่อเขาได้ แน่นอนครับ ผมกำลังพูดถึงดรทักษิณ ชินวัตร เราทุกคนรู้ดีถึงด้านสว่างของเขากันใช่ไหมครับ โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่เปลี่ยนชีวิตคนจน กองทุนหมู่บ้านที่อัดฉีดเงินสู่รากหญ้า การปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนกำหนด นโยบายเหล่านี้ที่เรียกรวมๆว่าทักษิณโนมิกส์ มันคือผลงานระดับ masterpiece ที่ทำให้เขากลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่รับความนิยมสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย เป็นรัฐบาลพรรคเดียวรัฐบาลแรกที่อยู่ครบวาระ เรื่องราวมันเหมือนกับเทพนิยาย นักธุรกิจโทรคมนาคมที่ผันตัวมาเป็นนักการเมือง แล้วใช้หลักการแบบ ซี อี โอ มาบริหารประเทศจนประสบความสำเร็จ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ภายใต้ความสำเร็จที่เจิดจ้านั้น มันมีเงาที่มืดมิดทอดทับอยู่ เงาที่ทำให้สังคมไทยต้องแตกแยกอย่างรุนแรง บาดแผลที่ยังคงไม่หายดีจนถึงทุกวันนี้ และเงาดำนั้นก็คือด้านมืดที่เราจะมาขุดคุ้ยกันในวันนี้ ประเด็นที่คนครึ่งประเทศอยากให้ลืม ตั้งแต่สงครามยาเสพติดที่แลกมาด้วยชีวิตคนกว่า สองพันห้าร้อย ศพ โศกนาฏกรรมกรือเซะตากใบ ที่ราดน้ำมันลงบนกองไฟใต้ การทุจริตเชิงนโยบายและผลประโยชน์ทับซ้อน ที่นำไปสู่จุดแตกหักอย่างการขายหุ้นชินคอร์ป การแทรกแซงสื่อและองค์กรอิสระเพื่อสร้างเผด็จการรัฐสภา ไปจนถึงมรดกความขัดแย้งที่ยังคงส่งผลมาถึงปัจจุบัน หนึ่ง สงครามยาเสพติด เมื่อเป้าหมายทำให้วิธีการชอบธรรม ด้านมืดด่านแรก และอาจจะเป็นด่านที่ดำมืดและเปื้อนเลือดที่สุดในยุคสมัยของทักษิณก็คือนโยบายที่เขาเรียกว่าสงครามยาเสพติดครับ ต้องให้ความเป็นธรรมก่อนว่าในช่วงต้นยุค สองพัน ปัญหายาเสพติดในประเทศไทย โดยเฉพาะยาบ้ามันรุนแรงมากจริงๆครับ มันระบาดเข้าไปในทุกชุมชน ทุกโรงเรียน มันคือมะเร็งร้ายที่กัดกินสังคม และรัฐบาลทักษิณก็เข้ามาพร้อมกับนโยบายที่เด็ดขาดและเฉียบพลันเพื่อจัดการปัญหานี้ แต่คำว่าเด็ดขาดของรัฐบาลทักษิณมันมีความหมายที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ วาทะของท่านนายกในตอนนั้นมันชัดเจนมากครับ สำหรับผู้ค้าเราต้องโหดเหี้ยม ต้องตาต่อตา ถ้าเกินกว่ากฎหมายจะจัดการได้ ก็อาจจะต้องใช้วิธีการที่มันนอกเหนือกฎหมายทำ เจ้าหน้าที่อาจทำผิดพลาด วิสามัญฆาตกรรมไปบ้างก็ไม่เป็นไร ผมรับผิดชอบเอง แค่ฟังวาทะก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ มันคือการให้ไฟเขียวแก่เจ้าหน้าที่รัฐอย่างไม่เป็นทางการ ว่าสามารถใช้วิธีการใดก็ได้ เพื่อกำจัดผู้ค้ายาเสพติดให้สิ้นซาก แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ ปฏิบัติการกวาดล้างทั่วประเทศ มีการจัดทำสิ่งที่เรียกว่าบัญชีดำหรือ blacklist รวบรวมรายชื่อผู้ที่ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตั้งแต่ผู้ค้ารายใหญ่ไปจนถึงผู้เสพรายย่อย แล้วปฏิบัติการเด็ดหัวก็เริ่มต้นขึ้น เพียงแค่ สาม เดือนแรกของสงครามยาเสพติด มีผู้เสียชีวิตทั่วประเทศมากกว่า สองพันห้าร้อย คน ย้ำนะครับ สองพันห้าร้อย คนใน สาม เดือน ส่วนใหญ่ถูกระบุว่าเป็นการวิสามัญฆาตกรรมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ้างว่าผู้ต้องหาขัดขืนการจับกุม บางส่วนก็เป็นการเสียชีวิตอย่างปริศนาที่ถูกเรียกว่าการฆ่าตัดตอน คำว่าฆ่าตัดตอนนี่สำคัญมากครับ มันคืออะไร ในวงการยาเสพติดเนี่ยมันเป็นเครือข่ายโยงใยกันไปหมด ผู้เสพจะซัดทอดผู้ค้ารายย่อย รายย่อยจะซัดทอดรายกลาง รายกลางก็จะซัดทอดรายใหญ่ ซึ่งรายใหญ่นี่แหละครับ อาจจะเป็นผู้มีอิทธิพล หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รัฐเสียเอง การฆ่าตัดตอนก็คือการที่รายใหญ่สั่งเก็บรายย่อยที่ถูกจับ เพื่อไม่ให้สาวมาถึงตัวเองได้ มันคือการฆ่าปิดปาก และในบรรยากาศของสงครามยาเสพติดที่รัฐให้ไฟเขียว มันจึงเป็นโอกาสทองของขบวนการนอกกฎหมาย ที่จะกำจัดศัตรูหรือฆ่าปิดปากพยาน แล้วก็โยนความผิดให้เป็นผลงานของรัฐบาลไป มันคือความโกลาหลที่แยกไม่ออกแล้วว่า ใครเป็นตำรวจ ใครเป็นโจร ใครคือผู้ล่า และใครคือเหยื่อ ที่น่าเศร้าที่สุดคืออะไร คือหลังจากยุคของทักษิณมีการตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ และผลการตรวจสอบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พบว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตกว่า สองพันห้าร้อย คนนั้น มากกว่าครึ่งหนึ่ง คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน ไม่มีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย พวกเขาคือแพ้ครับ คือคนที่อาจจะเคยมีประวัติ คือคนที่มีเรื่องขัดแย้งกับผู้มีอิทธิพล แล้วก็ถูกยัดชื่อเข้าไปในบัญชีดำ แล้วก็ถูกอุ้มไปฆ่า มันคือตราบาปที่ใหญ่หลวงที่สุด ที่นโยบายของรัฐได้สร้างแดนมิกสสัญญีขึ้นมา และสังเวยชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมหาศาล เพื่อแลกกับตัวเลขทางสถิติที่สวยหรูว่ายาเสพติดลดลง นี่คือด้านมืดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ที่ความสำเร็จในการปราบปรามยาเสพติด มันถูกสร้างขึ้นบนกองเลือดและน้ำตาของผู้คน และมันคือตัวอย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดของสไตล์การบริหารแบบทักษิณที่เป้าหมายสำคัญกว่าวิธีการ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม สอง. ไฟใต้ที่ลุกโชน โศกนาฏกรรมกรือเซะและตากใบ ถ้าสงครามยาเสพติดคือการราดน้ำมันลงบนกองไฟ การจัดการปัญหาความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลทักษิณก็เปรียบเสมือนการโยนระเบิดลงไปซ้ำครับ มันคือความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ ที่ส่งผลกระทบเลวร้ายมาจนถึงทุกวันนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่า ปัญหาภาคใต้มันมีความซับซ้อน มีรากเหง้ามาจากประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และศาสนา ที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการจัดการ แต่นายก ซี อี โอ ของเรามองปัญหานี้เป็นเพียงเรื่องโจรกระจอก เขาเชื่อว่าสามารถใช้กำลังและความเด็ดขาดเข้าปราบปรามได้ เหมือนกับที่ทำกับยาเสพติด จุดเริ่มต้นของความผิดพลาดคือ การยุบศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำงานประสานงานระหว่างพลเรือน ตำรวจ ทหาร และเข้าใจความละเอียดอ่อนของพื้นที่มาอย่างยาวนาน แล้วเปลี่ยนไปใช้โครงสร้างของตำรวจเป็นหลักในการนำ ซึ่งนั่นคือการมองปัญหาแบบมิติเดียว คือมองว่าเป็นเรื่องของอาชญากรรม ไม่ใช่เรื่องของความมั่นคงและความรู้สึกของผู้คน และแนวคิดนี้ก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมสองครั้งใหญ่ ที่กลายเป็นบาดแผลฝังลึกในใจของชาวมุสลิมมาลายู และเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลวของรัฐบาลทักษิณ เหตุการณ์ที่มัสยิดกรือเซะ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันนั้นมีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบประมาณ สามสิบ คน เข้าไปหลบอยู่ภายในมัสยิดกรือเซะ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา เจ้าหน้าที่ได้ทำการล้อมเอาไว้ สถานการณ์ตึงเครียด แต่แทนที่จะใช้การเจรจาต่อรอง หรือรอให้กลุ่มคนร้ายอ่อนแรงและยอมมอบตัว คำสั่งจากเบื้องบนในรัฐบาล กลับสั่งให้ใช้ปฏิบัติการขั้นเด็ดขาด ผลลัพธ์คือเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในมัสยิด และสังหารทุกคนที่อยู่ข้างใน เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบสอง ศพ ภาพที่ออกมาคือ มัสยิดที่พรุนไปด้วยรอยกระสุน และศพที่เกลื่อนกลาด มันคือการกระทำที่ถูกมองว่าเกินกว่าเหตุอย่างรุนแรง และเป็นการเหยียบย่ำความรู้สึกทางศาสนาของชาวบ้าน มันสร้างความเกลียดชังต่อเจ้าหน้าที่รัฐ และกลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีในการปลุกระดมคนรุ่นใหม่ให้เข้าร่วมขบวนการ เหตุการณ์ที่ตากใบ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหตุการณ์นี้เลวร้ายยิ่งกว่าครับ เริ่มต้นจากการมีชาวบ้านหลายร้อยคนไปชุมนุมประท้วงที่หน้าสภ.ตากใบ จังหวัดนราธิวาส เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่ถูกจับกุม
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจสลายการชุมนุม โดยใช้ทั้งแก๊สน้ำตาและกระสุนจริง มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เจ็ด คน แต่สิ่งที่ตามมาคือสิ่งที่โลกต้องจดจำ ผู้ชุมนุมชายประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน ถูกจับกลุ่ม ถูกสั่งให้ถอดเสื้อ มัดมือไพลหลัง แล้วก็ถูกโยนขึ้นไปบนรถบรรทุกของทหาร เพื่อจะขนย้ายไปยังค่ายทหารที่ปัตตานี ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายชั่วโมง พวกเขาถูกบังคับให้นอนทับซ้อนกันเป็นชั้นๆบนรถ เหมือนกับสิ่งของไม่ใช่คน ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวเป็นเวลานานหลายชั่วโมง ผลลัพธ์คือ เมื่อรถบรรทุกเดินทางไปถึงที่หมาย ก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ และถูกทับมากถึง เจ็ดสิบแปด คน เจ็ดสิบแปด ชีวิตต้องมาตายอย่างทรมาน เพียงเพราะวิธีการขนย้ายที่ไร้มนุษยธรรม และสิ่งที่ทำให้ผู้คนโกรธแค้นยิ่งกว่า คือคำพูดของนายกทักษิณในวันต่อมา ที่เขาให้สัมภาษณ์ว่า สาเหตุที่ตาย เพราะคนเหล่านั้นอ่อนแออยู่แล้ว บางคนอดอาหารช่วงถือศีลอด พอร่างกายอ่อนแอมาเจอแบบนี้ก็ช็อกตาย มันคือคำพูดที่เย็นชาและไร้ซึ่งความเห็นใจ มันคือการโยนความผิดให้กับเหยื่อ และมันได้ทำลายความไว้วางใจที่เหลืออยู่ทั้งหมด ระหว่างรัฐบาลกับคนในพื้นที่ เหตุการณ์กรือเซะและตากใบจึงไม่ได้เป็นแค่ความผิดพลาด แต่มันคือตราบาปที่พิสูจน์ให้เห็นว่า แนวทางการบริหารแบบ ซี อี โอ ที่เน้นแต่ผลลัพธ์และความเด็ดขาด มันใช้ไม่ได้กับปัญหาที่ต้องการความเข้าใจและความละเอียด และมันได้เปลี่ยนไฟใต้ที่คุกรุ่น ให้กลายเป็นเพลิงที่ลุกโชน เผาผลาญความสงบสุขมานานนับทศวรรษ
สาม ทุจริตเชิงนโยบาย เมื่อประเทศกลายเป็นบริษัทในเครือ มาถึงด้านมืดที่เป็นหัวใจของความขัดแย้งทั้งหมด เป็นชนวนที่นำไปสู่การประท้วงขับไล่ และจบลงด้วยการรัฐประหาร นั่นก็คือข้อกล่าวหาเรื่อง ผลประโยชน์ทับซ้อน และการทุจริตเชิงนโยบาย แนวคิดการบริหารประเทศแบบบริษัทของทักษิณมันมีจุดอ่อนที่อันตรายมากครับ นั่นคือถ้า ซี อี โอ ของประเทศยังคงเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ในธุรกิจขนาดมหึมาของตัวเองอยู่ มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดคำถามว่า นโยบายที่ออกมานั้นทำเพื่อประเทศชาติ หรือทำเพื่อบริษัทของครอบครัวกันแน่ นี่คือสิ่งที่ฝ่ายค้านและนักวิชาการเรียกว่า การทุจริตเชิงนโยบาย มันไม่ใช่การคอร์รัปชันแบบบ้านๆที่ไปเรียกรับเงินใต้โต๊ะ แต่มันเป็นการคอร์รัปชันที่แนบเนียนกว่านั้น คือการใช้อำนาจรัฐในฐานะนายกรัฐมนตรี ไปออกกฎหมาย แก้กฎระเบียบ หรืออนุมัตินโยบายต่างๆ ที่เอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจในเครือชินวัตรโดยตรง มันมีหลายกรณีมากครับที่ถูกตั้งข้อกล่าวหา เราจะมาดูตัวอย่างใหญ่ ๆ กัน การแปลงค่าสัมปทานเป็นภาษีสรรพสามิต ในอดีต บริษัทมือถืออย่าง เอ ไอ เอส ซึ่งเป็นของชินคอร์ปในตอนนั้น ต้องจ่ายค่าสัมปทานให้กับรัฐในอัตราที่สูงมาก ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ในยุครัฐบาลทักษิณมีการผลักดันให้เปลี่ยนระบบใหม่ คือให้จ่ายค่าสัมปทานน้อยลง แล้วไปจ่ายเป็นภาษีสรรพสามิตแทน ซึ่งอัตรามันต่ำกว่ากันเยอะมาก ใครได้ประโยชน์เต็มๆครับ ก็ เอ ไอ เอส ไงครับ รัฐสูญเสียรายได้มหาศาล แต่บริษัทในเครือของนายกกลับมีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด กรณีธนาคาร Exim Bank ปล่อยกู้ให้พม่า รัฐบาลทักษิณอนุมัติให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้า Exim Bank ปล่อยเงินกู้จำนวน สี่พัน ล้านบาทให้กับรัฐบาลพม่า ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าปกติ เพื่อให้พม่าเอาเงินไปทำอะไรครับ เอาไปซื้อสินค้าและบริการด้านโทรคมนาคม จากบริษัทในเครือชินคอร์ป มันคือการเอาเงินของรัฐผ่าน Exim Bank ไปให้ลูกค้า เพื่อที่ลูกค้าจะได้เอาเงินนั้น กลับมาซื้อของจากบริษัทของตัวเอง นี่คือข้อกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนที่ชัดเจนมาก และเป็นหนึ่งในคดีที่ศาลฎีกา ตัดสินว่าเขามีความผิดจริงในเวลาต่อมา การแทรกแซงสื่อและองค์กรอิสระ เพื่อให้การทุจริตเชิงนโยบายมันราบรื่น ก็จำเป็นต้องควบคุมกลไกการตรวจสอบให้ได้ นี่คือที่มาของการแทรกแซงสื่อครับ สถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ซึ่งเคยเป็นสื่อที่เข้มแข็งในการตรวจสอบรัฐบาล หลังจากที่ชินคอร์ปเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ก็เปลี่ยนไป ผู้บริหารและนักข่าวที่ชอบวิจารณ์รัฐบาลถูกบีบให้ออก รายการข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนถูกถอด ไอ ที วี กลายเป็นเหมือนกระบอกเสียงของรัฐบาลไป นอกจากนี้ยังมีความพยายามในการส่งคนของตัวเองเข้าไปนั่งในองค์กรอิสระต่างๆ เช่น คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช หรือแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อทำให้อำนาจการตรวจสอบอ่อนแอลง และสร้างสิ่งที่เรียกว่าเผด็จการรัฐสภา คือการใช้เสียงข้างมากในสภาทำทุกอย่างได้ตามใจชอบ โดยไม่มีใครคานอำนาจได้ และทั้งหมดนี้มันก็เดินทางมาถึงจุดแตกหัก ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คนกรุงเทพและชนชั้นกลางทนไม่ไหวอีกต่อไป นั่นก็คือ ดีลการขายหุ้นชินคอร์ป สี่. ฟางเส้นสุดท้าย ดีลขายชาติและจุดจบของรัฐบาลทักษิณ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าสี่เก้า คือวันที่ประวัติศาสตร์การเมืองไทยต้องจารึกไว้ วันนั้น ตระกูลชินวัตรและดามาพงศ์ได้ประกาศขายหุ้นทั้งหมดที่ตัวเองมีอยู่ในบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ เอ ไอ เอส ชินแซทเทลไลท์และ ไอ ที วี ให้กับกลุ่มทุนเทมาเซกของรัฐบาลสิงคโปร์ เป็นมูลค่าสูงถึง เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท มันคือดีลซื้อขายกิจการที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยในขณะนั้น แต่ความช็อกมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่า แต่มันอยู่ที่สองประเด็นสำคัญครับ ประเด็นที่หนึ่ง การขายสมบัติของชาติ ธุรกิจที่ขายไปไม่ใช่ธุรกิจธรรมดา โดยเฉพาะชินแซทเทลไลท์มันคือดาวเทียมของประเทศไทยนะครับ เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารที่สำคัญต่อความมั่นคงของชาติ การขายกิจการนี้ให้กับรัฐบาลต่างชาติ สิงคโปร์ มันจึงถูกโจมตีอย่างหนักว่าเป็นการขายชาติ เป็นการเอาความลับและความมั่นคงของประเทศ ไปอยู่ในมือของคนอื่น เพื่อแลกกับเงินของครอบครัวตัวเอง ประเด็นที่สองและที่เป็นประเด็นใหญ่ที่สุด การไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียว ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด เงิน เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท ไม่เสียภาษีเลยสักบาท มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็เพราะพวกเขาใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายครับ กฎหมายในตอนนั้นระบุว่ากำไรที่ได้จากการขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ จะได้รับการยกเว้นภาษี ตระกูลชินวัตรก็เลยทำการซื้อขายหุ้นกันผ่านตลาดหลักทรัพย์ แทนที่จะเป็นการซื้อขายนอกตลาด ซึ่งมันเป็นการกระทำที่ถูกกฎหมาย แต่ในสายตาของประชาชนจำนวนมาก มันคือการกระทำที่ไร้จริยธรรมอย่างสิ้นเชิง ลองคิดดูสิครับ มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ ได้เงินเดือนมาไม่กี่หมื่น ยังต้องเสียภาษีทุกปี พ่อค้าแม่ค้าได้กำไรมานิดหน่อยก็ต้องจ่ายภาษี แต่นี่คือนายกรัฐมนตรีของประเทศ ทำเงินได้ เจ็ดหมื่น ล้าน แต่กลับหาช่องทางที่จะไม่จ่ายภาษีให้กับประเทศที่ตัวเองบริหารอยู่แม้แต่บาทเดียว มันคือการตบหน้าคนไทยทั้งประเทศ มันคือการทำลายความเชื่อมั่นทั้งหมดที่มี ดีลขายหุ้นชินคอร์ปมันคือภาพที่ชัดเจนที่สุดของการทุจริตเชิงนโยบายที่สั่งสมมา มันคือบทพิสูจน์ว่ากฎหมายต่างๆที่ถูกแก้ไขในยุคของเขา มันอาจจะมีขึ้นเพื่อรองรับวันพิเศษ วันนี้ วันที่ครอบครัวของเขาจะทำกำไรมหาศาลและเดินออกไปอย่างสวยๆ และนี่คือฟางเส้นสุดท้ายจริงๆครับมันจุดชนวนให้เกิดการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย หรือที่เรารู้จักกันในชื่อม็อบเสื้อเหลือง การประท้วงยืดเยื้อนานหลายเดือน ประเทศเป็นอัมพาต และความขัดแย้งก็เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ จนกระทั่งในคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้า ห้าสี่เก้า ขณะที่นายกทักษิณอยู่ที่นิวยอร์ก กองทัพก็ได้ทำการรัฐประหารและปิดฉากรัฐบาลไทยรักไทยลงในที่สุด ห้า สรุป และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวด้านมืดของทักษิณ ชินวัตร มหากาพย์ที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยบาดแผล ซึ่งเราได้เห็นแล้วว่ามันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำ ด้านสว่างของเขาคือการสร้างนโยบายที่ปฏิวัติชีวิตคนรากหญ้าทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีตัวตน มีศักดิ์ศรี และเข้าถึงโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือสิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากยังคงรักทักษิณอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย แต่ในขณะเดียวกัน ด้านมืดของเขาก็คือการใช้อำนาจอย่างไร้การตรวจสอบ การมองข้ามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเลือดเย็น ในสงครามยาเสพติดและปัญหาไฟใต้ การใช้ช่องทางกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องและครอบครัว และการทำลายกลไกประชาธิปไตย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้คนอีกจำนวนมากเกลียดเขาเข้ากระดูกดำ ทักษิณ ชินวัตรจึงเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนสังคมไทย กระจกที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำ ความแตกแยก และสงครามทางความคิดที่ยังคงดำเนินอยู่ มรดกที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค แต่ยังรวมถึงการแบ่งประเทศออกเป็นสองขั้วที่พร้อมจะเข้าห้ำหั่นกันได้ทุกเมื่อ แม้ว่าเขาจะกลับมาประเทศไทยแล้วในวันนี้ แต่ระบอบทักษิณซึ่งหมายถึงแนวคิด วิธีการ และเครือข่ายทางการเมืองของเขา มันยังคงอยู่ และมหากาพย์ของชายผู้นี้ก็ดูเหมือนจะยังไม่จบลงง่ายๆ เรื่องราวนี้สอนอะไรเรา มันสอนให้เรารู้ว่า ผู้นำที่เก่งกาจในการสร้างความนิยม อาจไม่ใช่ผู้นำที่ดีที่สุดสำหรับระบอบประชาธิปไตยเสมอไป มันสอนให้เราต้องจับตาดูวิธีการ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ และมันสอนให้เรารู้ว่า การปล่อยให้อำนาจไปกระจุกตัวอยู่ที่คนคนเดียว โดยไม่มีการคานอำนาจที่มีประสิทธิภาพ มันอันตรายเพียงใด คุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของทักษิณ ชินวัตร คุณมองว่าเขาเป็นฮีโร่ เป็นวายร้าย หรือเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น มาถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรื่องราวที่ทั้งหนักและยาวนี้จนจบ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในประเด็นที่น่าสนใจต่อไป สวัสดีครับ